สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้เนาะ ก็สิอัปเดตพวกสวนข้างบ้านให้เบิ่งเนาะครับพี่น้อง ฝนตกมา ฝนตกมาสวนผักสวนหยังที่ปลูกไว้ ให้เบิ่งไก่ไปนำเนาะครับ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ฝนตกมาก็สดชื่นครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย เห็นบ่ ผัก สวนผักข้างบ้าน ฝนตกมาเนาะครับ นี่ ผักกันตุง ยอดแตก อวบๆ ทั้งนั้นเลยครับ เบิ่งแต่ละยอด เบิ่ง ผักงามๆ เลยพี่น้อง บ่อึดแนวอยู่แนวกินครับ ฝนตกมา อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ นี่ อันนี้ไอ้ยอดมะกอก กินกับลาบครับพี่น้อง แซ่บครับ รสชาติเปรี้ยวๆ บ่อึด หลายผักหลายอย่าง ลาบกับป่นก็ได้เบิดเนาะ ยอดมะกอก นี่ครับ แตกยอดอวดตัวอวดตัวเลย ก็อัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ตอนมันงามๆ จังซี้ เบิ่ง หาเนื้อ หาหยังไปมาอ่อมใส่เนาะพี่น้องเอ้ย ของแซ่บเลยล่ะครับ อ่อมเนื้อ ขั่วเนื้อ ให้เบิ่งยาวๆ ข้างสวน นี่ อันนี้ผักกระโดนครับพี่น้อง เคยกินบ่ครับ ผักกระโดนน้ำ รสชาติจะออกมันๆ ก็บ่ฝาดหลายครับ นี่กำลังแตกเลยครับ โอ้ย เบิ่งพี่น้องเอ้ย อวดตัวเลยครับ ยอดทั้งนั้นเด้นะครับนี่ แดงๆ นี่ แตกคักแตกแน่เนาะ บ่าวเทพก็ตัดมันมื้อนั้น เอาสางออก สางออกแล้วก็ถืกฝน นี่ ฝนตกมาใส่เบิ่ง ยอด งามบ่ครับ แตกคักแตกแน่ นี่ ซีกนี่เป็นบักพริกครับพี่น้อง โอ้ย พริกก็ถืกน้ำเนาะ ฝนตกมา หน่วยเต็มเลยครับ เบิ่ง ต้นสูงคักแน่ หน่วยก็ติด ติดคักเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละ บักพริกอันนี้เอาไปเผาเนาะ เผาแล้วตำน้ำพริก กินกับป่นกับหยังนี่แซ่บคัก อัปเดตให้เบิ่ง ผักไอ้กระเดาเนาะ ยอดผักกระเดา บ้านบ่าวเทพนี่ก็หลาย ปลูกหลายอย่างครับ หลายอย่าง หลายแนว ผสมผสานกันไป ผักหลายอย่าง บ่อึด บ่ได้เจาะจงว่าปลูกอย่างเดียวเนาะ ปลูกหลายอย่าง ก็จะอัปเดตไก่ให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะครับผม ไก่ที่เลี้ยงไว้ นี่แหละครับ ก็หลายตัว 20-30 ตัวแล้วครับ ก็เอาไอ้พวกข้าวปายเนาะ ข้าวปายกับฮำสีข้าว บ่าวเทพก็สีข้าว พอได้เศษมันก็เอามาให้ไก่ให้นี่ล่ะกินครับ มันไปหากินไปทั่วครับ มันยังบ่มา ถ้าเห็นเนาะ ไอ้ที่เป็นลูกเจี๊ยบอยู่ก็เยอะแยะครับ พุ้น ย่างอยู่พุ้น ยังบ่มา นี่แหละครับ วิถีชีวิตง่ายๆ เนาะพี่น้อง ธรรมชาติพอเพียง ปลูกผักปลูกหญ้า เลี้ยงโกะเลี้ยงไก่ไปกันครับ เบิ่งใบมะกรูดพี่น้องเอ้ย ใบมะกรูดก็ใบใหญ่คักเนาะ แตกโอตัวเลยครับ บ่ได้ซื้อบ่ได้หาหรอกครับ อยู่บ้านนอกเฮา แต่อยู่ในเมืองนี่ก็ต้องซื้ออย่างเดียวเลยครับนี่ อันใดก็เป็นตังเป็นนั่นเบิดเนาะ แต่บ้านนอกเฮานี่ หาอยู่หากินง่ายๆ ครับผม ผักข้างฮั้วข้างสวนก็กินได้ ก็คลิปอัปเดตในผักเนาะ ผักข้างบ้านกับไก่ที่เลี้ยงไว้นะครับผม ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับผม ขอขอบคุณหลายๆ ครับผมที่รับชม สวัสดีครับ